กับสวัสดีครับกับสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ ครับตอนนี้นะครับช่วงสายๆจักหน้อยนะครับทางแอดวิไลครับเดินทางมา อยู่ที่วัดปู่594นะครับ เพื่อพา FC ครับทางช่องมาติดตามครับตัวเลขแนวทาง ของปู่594ครับงวดประจำวันที่16กรกฎาคม กับ2567นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับแนวทางของชุดล่างของปูนะครับ มือนี้สิพา FC มาเอาชุดล่างก่อนนะครับ เพราะว่าปูได้คำนวณแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขวิ่งเข่านะครับชุดประกบคู่ของปูหลุดไป แนวทางชุดล่างครับแตก89นะครับมาเฉพาะเลขวิ่งนะครับก็คือ8นะครับ89นะครับ งวดนี้นะครับ16กรกฎาคม2567ว่าชุดจับคู่ของปูอาจสิแตกบอนะครับเข้ามาล่อลุ้นกัน งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับมาตั้งแต่เลขวิ่ง89นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับคุณพ่อคุณแม่ครับเข้ามาเบิ่งมาชมครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับตอนนี้มาทำกลางสายฝน นะครับตอนนี้ฝนลิ่นปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวคอยเดี๋ยวแห้งนะครับ ครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับมากราบนมัสการปู่594พร้อมๆกันครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับ มาตามแนวทางปู่ น่าเสียดาย
ล่าง
มาแตะเลขวิ่งเนาะปู่งวดวันหนึ่งครับ
เลขวิ่งบ่
ครับ งวดนี้เอาให้แตกเลยปู่จับคู่
ตามคนนั่นละ
ครับ ให้ปู่เขียนให้นะครับ FC ครับปู่ มารอเบิ่งนำกัน
วิ่ง
เอาด้านหนึ่งก็ได้ปู ด้านผุนปู
ด้านหน่อย
ครับ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับล่างอย่างเดียวก่อนเอาล่างก่อนนะครับซี่2กับ6
ล่าง2กับ6
เอางวดก่อนกับว่ามันวิ่ง8กับ6บ่คือปู่8กับ6หั่น
8กับ6
แม่น สรุปแล้วเลขวิ่งงวดนี้6ยัง2เขามาแทน8
ไปเบิ่งเด้อบัด มันสิ ออกพรรษาแล้วมันสิแม่นบ่
ใกล้สิเข้าพรรษาแล้วติปู สิมา
เลขนี่มันว่าไหนมันนั่นผิดตัวเพราะมันสิผิดย้อนสูตรคู่คี่เราผิดเพราะว่าเลข สูตรนั้นมันเป็นเลข คู่คู่แล้วมันมาคู่คี่แล้วเนาะเลย
ครับปู
แต่เบิ่งงวดมันมาคู่คู่มันสิแม่นบ่ถ้ามันแม่นมันก็เลขมันก็น้อยโตนะ มันสิจับได้แค่
น้อยโต เอาข้างน้อยปู เฮ้ยแต่เอาข้างใหญ่มันออกด้านเดียวไหมซื้อไม่ใหม่อยู่ปูไม่จิกก็ได้
24
2 4
26 28 24 26 28 3ขานมาขี่มันสิเป็น65
ถ้ามาขี่มันปูจะเป็น65
65
ครับ
25 96
มีแค่นี้ป่ะปู
แค่นี้ คือจับให้โลดนะบ่ให้ได้ผิด
โอ้ เน้นๆเลย อ่ะเดี๋ยวให้ปู โอ้ เลขวิ่งกันเน้นย้ำเลย
สิเน้นสองคู่ เอามันโดนนะที่คนสิซื้อน่ะ
ย้ำให้เลย
2 4 2เล่นเลขคู่สามคู่นี่ล่ะ
คือสูตรคู่ๆเป็นว่าปูนี่
คู่นี่เท่านี้คือเด่นที่สอง
แล้วหรือบ่ปู
แล้วมันบ่
เดี๋ยว
ไร
ให้ FC แคปหน้าจอไปนำนะครับนะฟังปูอธิบายไปนำ
สิจับ92มันสูตรตัวตรงมันดับ92
ครับปู
เบิ่ง ผู้ใดบ่มักเลขดับก็บ่ต้องเบิ่ง
ครับคือดับให้นำ
มันผ่านตลอดนะ
แม่นดีๆปู
ตัด
ดับอยู่ตลอด
คะแนนได้อยู่นะ ถูกหลัก
ศูนย์ดับล่างทุกหลัก ปูว่าทุกหลักศูนย์ดับล่าง FC
ผู้ใดว่ามีศูนย์ก็เบาๆลงจักหน่อย
ครับ
มันดับอยู่นะ
ปูเขียนให้นะครับ FC คือปูว่าดับทุกหลักคือศูนย์ศูนย์ดับล่างทุกหลักเอาง่ายๆนะครับ FC
เขาเจ้าว่า
ศูนย์นี่บ่มา
ของไผว่าเด่นศูนย์มากก็เบาๆลงจักหน่อย
ครับ
เพราะว่าสูตรนี้มันก็แน่นอนอยู่นะ
แม่นครับเอาอยู่
ถ้าปี
ตลอด
67นี่มันผ่านได้เที่ยนะสูตรดับที่เอาให้ไปนี่ ดับเจ้าตัวนี่
ให้ปูอธิบายฟังอีกรอบนึงนะครับ
เลขเดินมันมา2กับ0ตัวเดินมันดับ0มันเลยเหลือ2ตัวเด่นสูตรหนึ่งมาหากับ6
หาดับบ่ปูเหลือหก
บัวมันเลขเป็นคู่ๆได้6เด่นกว่านะ มันก็ได้เป็นค่ามันมานำกันตัวหนึ่ง6 5 6 2 6 2 6นี่นะ
ครับปู
หลักสิบมันเป็นเลข2มันเป็นมันมีสองมีอยู่3คู่นี่นะมันเป็น
24 26 28
มันเป็นเลขคู่
ถ้าหามากจะเป็นสองหามันบ่ปู
เป็น2 5
FC เข้าใจง่ายๆปูอธิบายเข้าใจง่ายๆ
ตัว96ว่าเลขวิ่งตัวหนึ่งมันตะกี้งวดก่อนมันมา6งวดนี้มา9วันในสูตรซุ่มเลขติด3ตัว4ตัวซุ่มเฮ็ดมันบ่มี9ก็ได้กันไว้96
อืม
เพราะว่าถ้าเก้ามามันเก้ามันก็เด่นอยู่นะมันเด่นตัวเดียวนะมันบ่มาซุ่มสูตรเดิน3ตัวมันมีนะ
ครับปู
ซุ่มตัวเลขเรียงน่ะมันบ่มีเก้า
ก็คือปูเบานะครับ FC
มันแค่เล ขตัวเดียวมันก็คือมันระวังยากนะมันหลุด ง่ายแต่นะ
ครับ
สูตรเดิน2ตัว3ตัวมันบ่ส้นเก้าจักตัวนะเลยบ่จับให้ ก็จับให้ตัวหนึ่งค่ามันมาจังซี่นะ
เนี่ย ครับแนวทางถือว่าหน่อยชุดนะครับปูกับวงกลมให้เลยว่าให้ FC ไปหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย เลขวิ่ง2กับ6แต่ว่าปูเด่นไปที่2นะครับเลขวิ่ง แล้วก็แนวทางมี6ชุดครับมี24 26 28 65
เอา
25 96
คือว่าสิเขียน6 9เด้ก็ย่านเถอะเนาะกลับเอา
69 96นี่บ่ปูโอ้ตามที่จริงว่าจะเขียน69
พอสิเขียน6 9มันเป็น ลักเลขคู่น่ะนะ ไปเขียน6 9นั่นล่ะได้เป็น96
ครับ
เขียนก็ได้ดอก
เขียนต่อไปก็ได้ปู69นะ
นู่น ว่าสิเขียนนั่น6 9ล่ะ
ปูกลับให้พร้อม
เพราะว่ามันเป็นเลข คู่น่ะนะข้างหน้ามันเอาดิ
ครับ
มันเอาเลขกันเก้าข้างหน้าสินะมันก็เลย ผิดสูตรของมันน่ะนะ
ครับ
ที่เท่านี้ล่ะ เข้าก็คือเข้าเลยบ่เข้าก็แต่ว่าบ่เข้าเท่านั้นแหละ
มี ศูนย์นี่ดับทุกหลักมันมาปู
ครับพวกละ
แต่ว่าเอาอยู่ตลอดได้ครับ FC เอาง่ายๆก็คือปูว่า
เอาอยู่
ศูนย์ดับล่าง ไม่มาทั้งหน่วยทั้ง10
วิ่งให้2ตัวเดียว
วิ่ง2เม็ดเดียว งามอยู่ดิปู
ลองเบิ่งบ่ได้มัก
24 26 28นะครับปูเน้น นอกนั้นกับบ่เป็นว่าบ่ได้ถิ่มนะครับ FC 65 25 69 96
มีเท่านั้นล่ะ
ย้ำว่าศูนย์ดับ หมานแล้วแม่นบ่ปู
งานผู้ใดว่ากองสลากมีเลขดับก็ซื้อไว้ล่ะว่าศูนย์
ครับ
อันนี้สูตรมันสูตรเลขขาด
ครับ
ศูนย์ขาดศูนย์นั่นแหละว่าไง
งวดที่ผ่านมานะครับ ปูวิ่ง8กับ6ปรากฏว่าแนวทางแตก89นะครับงวดนี้ปูวิ่ง2กับ6ปรากฏว่า6 6ยั่ง2มาแท่น8นะครับเลขวิ่ง ปูก็คิดว่างวดนี้ละคิดว่าสิมาเพราะว่าใกล้เข้าพรรษาแล้ว แนวทางของปู594นะครับซี่ช่วงเข้าพรรษานี่มักจะแม่น เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าใกล้แล้วเนาะปูเนาะใกล้สิเข้าพรรษาแล้ว
มันหลุดไปหลายงวดแล้วดิ
ครับหลุดอยู่ปูสุดจากปูแต่ว่าเลขวิ่งเขาก็ถือว่าไม่เห็นทุกงวดนั่นล่ะเลขวิ่งนะครับ FC
ไม่ถึงครับ
แต่ว่าปูก็ว่าคือว่าหลุดนะครับ FC เพราะว่าปู ส่วนใหญ่ปูคัดหลักให้แล้วก็คือสุดจับคู่ที่เน้น ปูบ่เน้นเลขวิ่งนะครับ
หลุดก็คือหลุดคือแปลว่าเขาบ่ได้
ครับ สุดจับคู่หลุด มาตั้งแต่เลขวิ่งนะครับเอางวดนี้นะครับขอกราบขอบคุญขอบคุณปูที่แบ่งปันแนวทาง ให้ FC ทางช่องได้มีโชคมีลาภกัน
นี่เห็นอย่างละหกคู่สี่คู่ บ่เกินนี้บนก็บ่เกินนี้
ครับปู ครับ ครับเอาเดี๋ยวจังไดกะ
คัดออกมา
มือใหม่เดี๋ยวทางแอดวิไลจะมาตามชุดบนให้นะครับ มือนี้เฮาชุดล่างไปก่อนปูว่าให้ FC ได้ไป จับฉลากกินแบ่งรัฐบาลให้ท่าน ขอกราบลาปูไป สาธุครับปู